สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ อ่า นุกก็ไปธุระทั้งวันเลยนะคะ วันนี้พอกลับมาก็มาหาเด็กๆ คุณนุกไม่ได้เอาเด็กๆออกไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นห่วงเขาเวลาที่นุกอยู่ข้างนอกนะคะ เผื่อฝนเผื่อลมมาแล้วเขาจะตกใจก็เลยเขาก็ยังอยู่ในบ้านอยู่นะคะ อ่า แล้วก็ หยอกกันดีดีนะคะ ไม่รู้ว่า <laughs> นี่คงจะไม่เคยนอนที่นอนนุ่มๆหยอกกันนะคะ วันนี้ก็ไปธุระดูบ้านด้วยนะคะ ดูบ้านด้วย บ้านใหม่บ้านเช่านะคะ ก็ มันก็ยังไม่มิดชิด มันก็ยังไม่ดูปลอดภัยนะคะ ก็เลยยังไม่ชอบนะคะ มันจะเป็นบ้าน อ่า ที่ มันจะมีแบบว่าตรงฝ้า ฝ้าข้างบนหลังคา มันก็จะแตก มันก็จะอะไรที่มี มีช่องให้แมวลอดออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เอ่อ ก็เลยไม่ ไม่โอเคนะคะ ไม่โอเค เขาก็ให้โอกาสเราหาอีกอยู่ค่ะ เราก็เลยหาต่อไป วันนี้ ไปทั้งวันจริงๆค่ะ ไปแต่ ไปตั้งแต่เก้าโมงเช้า แล้วก็กลับมาก็ ก็เย็น กลับมาก็ เลยไปหาน้องหมาที่ทุ่งนาเลย แล้วก็ได้ค่อยได้เข้าบ้าน ก็ไป ไปธุระนั่นแหละค่ะ ช่วงนี้ก็ยังปิดเทอมอยู่ แต่ว่าอีกสักเดี๋ยววันที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นี่ ท่านผอ.ก็ให้ไปเตรียมการแล้วล่ะค่ะ ไปครูต้องไปเตรียมการหลายๆอย่างแล้ว ใกล้จะเปิดเทอมเข้ามาทุกทีแล้ว ถ้าไปอยู่โรงเรียนก็มีแต่คิดถึงเด็กๆที่บ้านนะคะ มีแต่คิดถึงเป็นห่วงเขานะคะ กลัวจะมีใครมา มาเล่นมาเปิดกรงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สู้ๆ สู้ๆนะคะ สู้ๆต่อไป ชีวิต เกิดมาแล้วก็ต้องสู้ ต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาให้ได้นะคะ เราก็พยายาม อยู่ในศีลในธรรมในความเมตตานะคะ พระท่านสอนไว้ ซึ่งเราไม่ได้เสแสร้งแต่อย่างใด จิตใจเราก็มีความเมตตาอยู่แล้ว เอฟ ซี ทุกท่านก็มีความเมตตาเด็กๆอยู่แล้ว ก็เนี่ยค่ะ ชีวิตที่มีอยู่ที่เหลืออยู่นี่ก็ มีแต่จะทำความดีต่อไป ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ บางท่านก็เป็นห่วงนุกนะคะ เรื่องสุขภาพ บางท่านก็ ท่านก็ให้ อ่า ให้นุกได้ไปซื้ออะไรอร่อยๆกินนะคะ บำรุงตัวเองบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านคงจะเห็นว่านุกเครียดนะคะ นุกก็ นุกก็ได้ซื้ออะไรอร่อยกิน ซื้ออะไรมาบำรุงตัวเองบ้าง เพราะว่ามันนอนไม่ค่อยหลับนะคะ เพราะว่าเรามีเรื่องคิดมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่ก็ ไม่เป็นไรละค่ะ เราก็สู้ สู้ๆ เห็นเด็กๆในแต่ละวันที่เราอยู่กับเขาก็ชื่นใจแล้วค่ะ นี่อย่างนี้เอามาจากบ้านร้างนี่ก็ถ้าเราไม่เอาเขามาป่านนี้เขาจะเป็นยังไงนะคะ คือก็คงจะอดอยากหิวโหยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ